มาแล้วมาแล้วกับ 5 คำถามจริงหรือไม่เรื่องจระเข้ เฮ้ยน่ากลัว จริงหรือไม่ที่ศูนย์พิทักษ์จระเข้น้ำเค็มของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบีทาคานิกาในประเทศอินเดียมีจระเข้อาศัยอยู่ถึง 1,462 ตัวเลยทีเดียว โห คำตอบคือจริงค่ะและที่นี่ยังได้รับการบันทึกลงโดยกินเนสบุ๊กว่าเป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้น้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดอีกทีเดียว จริงหรือไม่ที่เนื้อจระเข้มีไขมันสูงกว่าเนื้อทุกชนิด คำตอบคือไม่จริงค่ะเนื้อจระเข้มีโปรตีนสูงแต่ว่ามีไขมันต่ำกว่าเนื้อวัวเนื้อหมูหรือแม้แต่เนื้อไก่แถมยังมีสรรพคุณทางยาเมื่อนำมาผสมกับสมุนไพรแก้โรคหืดหอบได้แถมแก้โรคภูมิแพ้ได้อีกด้วยค่ะ ดีนะคะแต่ว่าใครจะกล้ากินละเนี่ย จริงหรือไม่ที่เห็นเป็นรูปทรงยาวๆแหลมๆอยู่นี้คือปากของจระเข้ คำตอบคือจริงค่ะมันคือจระเข้ปากแหลมมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกาค่ะ จริงหรือไม่เมื่อไดโนเสาร์มากัดกับจระเข้ไดโนเสาร์จะแพ้ จริงค่ะเพราะจากการศึกษาและเปรียบเทียบแรงกัดของสัตว์ในอดีตและปัจจุบันจระเข้กัดได้หนักถึง 23,000 ปอนด์ซึ่งมากกว่าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสถึง 2 เท่าและมากกว่าสัตว์อื่นๆด้วยค่ะ เฮ้ยอย่ากัดหนู จริงหรือไม่ที่มีจระเข้ซอมบี้วิ่งสองขาไล่งับคนทั่วเมือง คำตอบคือไม่จริงค่ะถึงปรากฏการณ์การวิ่งสองขาไล่งับคนทั่วเมืองเนี่ยจะไม่มีจริงแต่จระเข้ซอมบี้ที่มีลักษณะผิดปกติคล้ายๆกับในหนังเนี่ยมีจริงค่ะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่าถ้าตอบไม่ถูกระวังโดนจระเข้งับนะ